จากเสียตันมามามาที่ตันจิตรพัฒน์บ้างจำได้ไหม
ตันนะฮะคนนี้ก็เป็นกรรมาธิการตำรวจจนได้เห็นไหมฮะ
เออเฮ้ยก่อนก่อนหน้านี้
โอ้โหเอาทุกชนิดออกจากตำรวจโดนแอนตี้นะครับมาเป็นแล้วตอนนี้เป็นผู้แทนราษฎรผู้แทนราษฎรนี่มาจากใครเสียงจากใคร
ก่อน ก่อน เขาเป็นสสบัญชีรายชื่อ
มาจากประชาชนมาเสียงนี้
อ่าก็มันก็น่าใช่สิ
แล้ววันนี้ครับ
ก่อนก่อน
ก็ดันมาแจ้งความจับประชาชนนะ
วันนี้ ก่อนที่จะมาเป็นข่าววันนี้เนี่ยเท้าความไปหน่อยได้ไหมตันนี่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
โอ้โหสุดยอดฮะ ปิดปิดปิดไงฮะ
ก่อนหน้านี้นี่นางจะได้เป็นไหนอะไรเกี่ยวกับเรื่องของตำรวจนะแล้วก็
เป็น นายตำรวจฮะ
โดนโลกออนไลน์เนี่ยเขาไล่บี้ไปอยู่พักหนึ่งสุดท้ายก็ขอเออที่แกไปสมัครใช่ไหม
ต้องลาออกฮะ ใช่ครับ
เออ
โอ้โหจะเป็นนายร้อยหญิงเลยฮะ
จนกระทั่ง จนกระทั่งวันนี้ จนกระทั่งวันนี้แกได้มาเป็นกรรมาธิการตำรวจสมใจจริงๆ
ครับแล้วแล้วรู้สึกว่าคะแนนเขาได้บัตรเขย่งเข้ามาด้วยนะ
พันเจ็ด
จริงเหรอ
เออได้แกได้ไปแค่พันเจ็ดเอง
เออเหรอ
เออ
เอ้า
คือไปโบกให้แกอีกพันเจ็ดร้อยคะแนนแกเลยได้มาเป็นสสบัญชีรายชื่อของประชาธิปัตย์เลย้ไง
โอ้โห โอ สุดยอดสุดยอด สุดยอดนะครับกกต.
เออ อ้าว มาดูวันนี้เนี่ย ตันคนนี้เนี่ยนะสมใจนึกบางลำพู
เขาบอกว่าหยุดใส่ร้ายใช่ไหม
หรือสมใจนึกว่าหรือสมใจนึกวังทองหลางดี
อืม
เพราะว่าวันนี้เนี่ยวันนี้นะคะที่สน.วังทองหลางวันนี้เนี่ยตันจิตรพัฒน์นะคะสสบัญชีรายชื่อของประชาธิปัตย์เขาไปในฐานะกรรมาธิการตำรวจสมใจนึกบางลำพูอย่างที่บอกไป
ก็เป็นจนได้ขนาดโดนเขาต้านแล้วต้านอีกโดนคนบอกมันไม่เหมาะสมไม่นั่นก็เป็นจนได้ผลสุดท้ายตำรวจต้องไปยืนกระเบะตะเบะเขาอะ
เอ อ เป็นเป็นจนได้เป็นจนได้
โอ้กรรมาธิการที่ใหญ่จริงๆนะ
เป็นจนได้เออนะ
โอ้โหสุดยอด
แล้วเขาบอกว่าเขาไปวันนี้พร้อมกับใครรู้ไหมนายราเมศเป็นโฆษกของพรรคประชาธิปัตย์
ครับ อ๋อแล้วก็ไป
เดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์
เป็นทนายด้วยราเมศ
เหรอ
ครับ
ไปร้องทุกข์กับรองสอบสวนสน.วังทองหลางเพื่อดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทนะกับบุคคลที่โพสต์ใส่ร้ายด้วยข้อความอันเป็นเท็จ
รัตนชเวง ครับ อยู่ที่วังทองหลางไม่รู้ใครก็ยังไม่บอกว่าใคร
กรณีกล่าวหาว่าทำลายป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติบนโลกโซเชียลคือก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม อืม
เชื่อว่าพี่น้องเราหลายๆคนก็คงจะได้เห็นภาพนางแล้วล่ะก่อนหน้านี้เนี่ยที่บอกว่า
อืมเขาบอกว่าเป็นภาพตัดต่อ
เออเขาบอกว่าไม่ใช่นาง
อ้าวก็ว่ากันไปนะ
นางบอกไม่ใช่นางบอกว่าแล้วทีนี้วันนี้นางพูดอย่างนี้บอกว่าวันนี้เนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยมารักษาสิทธิ์นะมารักษาสิทธิ์
โอ้เหรอ อดทนมาหกปี
เอ อ
พอได้เป็นกรรมาธิการก็เลยมาแจ้งความจับประชาชนซะเลย
หลังจากโดนโพสต์
โอ้ก่อนหน้านั้นไม่แจ้งความ
ข้อความพร้อมภาพใส่ร้ายมานานกว่าหกปี
โอ้ยน่าสงสาร นะพอได้เป็นกรรมาธิการปั๊บวันนี้เข้าที่เลยกูมีตำแหน่งกูแจ้งความจับคนเลย
เออ
นี่คือสสพรรคไหนเนี่ย
เออ
พรรคประชาธิปัตย์ทำแบบนี้กับประชาชนเหรอ
ประชาธิปัตย์ไง โอ้ อ
ประชาชนเลือกคุณเข้ามาได้พร้อมบัตรเขย่งเสริมเข้ามาอีก
แหม่ทนมาตั้งหกปีวันนี้ได้เป็นกรรมาธิการแล้วก็เลยฟ้องร้องซะเลย
โอ้โห สุดยอดนะมีช่วยกันอย่างนี้ด้วยนะ
เออเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยโดยวันเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุเลย
อ้าวต่อ เหรอโอ้ยครับปิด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 นะ
อ่า และเขาเนี่ยขอให้หยุดได้แล้วเพราะว่าประเทศชาติตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องโควิด
คนละเรื่องคนละเรื่อง
ทุกคนนะต้องหันหน้ามาช่วยเหลือกัน
คนคนละเรื่องแล้วเขาเอาเรื่องคุณเนี่ยที่คุณไปปิดปิดปิดตอนนั้นไปทำไม
คนละเรื่อง เออใช่
ไปปิดตำรวจนะเขาทำไมเรื่องอะไร
วันนี้สังคมออนไลน์เนี่ยที่เขาที่เขาถาโถมใส่คุณเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของโควิด
ไม่เป็นไรฮะ เออก็เล่นนะ
ที่เขาถามคุณเนี่ยเขาบอกว่าคุณเนี่ยนะฮะเป็นหนึ่งในแกนนำที่ไปในวันนั้นเนี่ยพามวลชนกปปสเนี่ย
อ่าเนี่ยก็เนี่ยนกหวีดเนี่ย
ไปในช่วงของ สุเทพชัตดาวเนี่ย
เออ
คุณไปในตรงนั้นใช่หรือไม่
เออ
แล้วคุณพามวลชนกปปสเนี่ยไปบุกที่สตชจนมวลชนของพวกคุณเนี่ยไปทำ
ไปพังป้ายตำรวจเขา
เออไปพังป้ายตำรวจ
ป้าย สำนักงานตำรวจแห่งชาติอ่ะ
เป็นภาพออกมาไม่ดีมีดีเลยอ่ะ
เออยับเยินนะเอา
คุณเป็นคน เขาตั้งข้อสงสัยว่าคุณเนี่ยทำมวลพามวลชนไป
เออ
แล้ววันนั้นเนี่ย คุณไม่อายเหรอจะมานั่งเป็นกรรมาธิการตำรวจ
อืม
เขาถามอย่างนี้ ถูกป่ะ
ก็ใช่ไง
สังคมออนไลน์เขาตั้งข้อสงสัยแล้วเขาก็เลยตั้งคำถามว่าแล้วคุณไม่อายตัวคุณเหรอแล้วก็พวกคุณทั้งหลายก็จะมาบอกว่า คุณเนี่ยนะพยายามที่จะทำดีให้กับภาพลักษณ์ของตำรวจที่ดีขึ้นมันจะลบล้างภาพได้ในอดีตที่คุณเนี่ย
คุณไปเตะลูกระเบิดไหมล่ะ
พามวลชนไปอ่ะ
คุณไปเตะลูกระเบิดวันนั้นไหมล่ะ
เออ เออ
มีระเบิดเกลี้ยงเข้ามาใส่ตำรวจอ่ะ
อ่า
มียิงตำรวจอ่ะอ้าว
เออ
คุณทำได้ไหมล่ะก็พวกใครล่ะ แหมไปโจ้ไทยชุดดำไปโจ้ประตูคุณอย่าไปคุยเลย คนพวกนี้ผมบอกแล้วไง
ฮะ
แล้วผมก็แปลกใจนะบ้านเรามันแปลกนะ
ฮะ
ดันเอาคนพวกนี้มามีตำแหน่งนั่งกันอยู่ทั้งๆไม่อายเลยอ่ะ
ชา
ไม่อายชาวบ้านก็เลยแล้วมันจะเหลื่อมล้ำไหมมันจะโคตรเหลื่อมล้ำแล้วมันยุติธรรมไหมไม่เคยมีความยุติธรรมสำหรับคนในประเทศนี้เลย
ถั่วต้ม ฮะ
บอกให้ พูดได้เลย
อย่างที่บอก
เอามากันแต่ละคนนะเป็นรัฐมนตรีไปนั่นนะโอ้โถทุกคนเลยตรงข้ามกับสายงานประชาธิปไตยนะครับสนับสนุนเผด็จการเต็มตัว
อืม
แล้วก็ได้ดิบได้ดีกันมานั่งกันสนั่นจอแล้วแถมยังลากเอาคนจากซีกนี้ไอ้พวกเนรคุณทั้งหลายไอ้งูเห่าทั้งหลายไปอยู่ทางนู้นวันนี้ก็โผล่มาอีกห้าหกตัว
ค่ะ
ไอ้งูเห่าเศรษฐกิจก็ไปอยู่ทางนู้น
อ๋อมาบอก
ล่อกันใหญ่เลย
อ่า
แม่งไม่ได้อายเลยแล้วเสือกมาพูดว่าไงไหม
ฮะ
ไอ้งูเห่าพวกนี้บอกว่าไงรู้ว่าแม่ไม่มีที่ยืน
อ่า
บอกไอ้สันดาน
ที่ ที่ไปยืนกับฝากรัฐบาลก็เพราะว่าตัวเขาไม่มีที่ยืนทีนี้
เออโธ่อยากจะแดกกะสิ
กลับมาที่ตัน
อยากจะงาบ
ตันบอกว่าทนมาหกปีแล้วจะไม่ทนอ้อเลยไอ้ที่ไอ้ที่ไม่ทนเพราะว่าตัวเองได้เป็นกรรมาธิการตำรวจ
อืม
ว่างั้นเถอะ แต่ภาพที่นางไปเป็นคนหัวขบวนไปกับกปสนี่สิที่สตชเนี่ยคุณจะแก้ต่างยังไงอะในเมื่อคุณแก้ต่างว่าผู้หญิงที่เข้ามาโพสต์เนี่ยที่ไปยืนเรียกว่ายกเท้าใช่ไหมใส่ป้ายไม่ใช่นาง
นั่นแหละ อืมยกเท้า อ้าว
นางนางบอกไม่ใช่นางเป็นคนอื่น
ก็ไม่รู้ก็มันเกิดมาหกปีแล้วทำไมเพิ่งมามาคิดได้จะฟ้องคนเพราะตัวเองมีตำแหน่งไง
เออ ทนทนมาแล้ว
ทนมาหกปี
เออ
นี่ก็ไม่ต่างกับบุกลุกป่าเลยนะ
แล้วนางบอกงี้นะพี่ชัด
โอ้โหพอกันเลย
แกบอกว่าในฐานะกรรมาธิการตำรวจอย่างนี้เลยนะ
อ่าเห็นไหม
ในฐานะกรรมาธิการตำรวจ
นี่ไง นี่แหละครับคำนี้แหละ
ส่วนตัว ไม่หนักใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเข้าใจว่ามีคนต้องการสร้างความแตกแยก
อย่างนี้สร้างอิทธิพลเอากฎหมายและตัวเองใช้ตำแหน่งหน้าที่สร้างอิทธิพลให้ตัวเอง
ไม่ แต่ยุ้ยถามกลับไปว่าในเมื่อคุณเนี่ยเป็นถึงกรรมาธิการตำรวจและนะคุณก็แก้ต่างไปสิถูกไหมแก้ต่างไปสิว่าอ๋อภาพนั้นไม่ใช่ดิไม่ใช่ตันนะ ภาพนั้นไม่ใช่ตันตันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์คุณแก้ไปสิคุณมีโอกาสแก้ถูกไหมคุณไปถึงกรรมาธิการตำรวจแล้วนี่ยังไงคุณมีโอกาสที่จะได้แก้อยู่แล้วคุณก็แก้ไปสิคุณกลับมาฟ้องประชาชนทำไมด้วยเรื่องอะไร
นี่ไงแล้ววันนี้ก็บอกฮะเห็นกันชัดๆแล้วนี่
ถูกไหม และในเมื่อคุณ
อีกหน่อยก็ไม่ต้องฮะต้องขอตำแหน่งกันบ้างแล้วไปนั่งกรรมาธิการตำรวจ
ในเมื่อคุณ
แล้วก็เล่นนะแบบอ่าคนนี้เขาเอาแบบนี้กันเลยดีกว่ามั้ง
ในเมื่อคุณบอกว่าส่วนตัว
ประเทศนี้
คุณบอกคุณไม่หนักใจไม่หนักใจแล้วคุณมาแจ้งเอ่อเขาเรียกว่าแจ้งความกลับทำไม
เออ
ถูกว่าเออ
และคะแนนคุณบอกมาจากประชาชนเสียงมาจากประชาชนผู้หลักผู้ใหญ่ของอ่าพรรคประชาธิปัตย์เขาไม่ไม่ไม่มีทักท้วงกันเลยทำอย่างนี้เพื่ออะไร
เออ เออก็เขาเหมือนกันโมเขา พี่ชัดเอออย่าใช้คำอย่าอย่าถามแบบนี้เลย
ผมว่าทำไมเขาไม่ทักท้วงกับแบบนี้คุณยิ่งจะสร้างภาพเพื่อจะให้ประชาชนเขาเชื่อถือแต่มีสสของพรรคคุณแต่ไปฟ้องประชาชนกับเรื่องขอโทษนะ
อ่า
เรื่องอย่างนี้นะคนอื่นเขาโดนมากกว่านี้เยอะ
ฮะ
นะเขายังไม่เฉยๆกัน
คุณดูดิ
โอ้ยตายแล้วจูบอ่าเขาเรียกเข้าเข้าทำนองนะสวยแต่รูปจูบไม่หอม
ดูอย่าง ฮะ คุณดูดิคุณประยุทธ์เนี่ยนะฮะมีแต่คนเนี่ยบ่นว่าแกเนี่ยทุกวันถามว่าแต่มันก็ดีอย่างหนึ่งนะคุณประยุทธ์เขาก็ไม่เคยที่จะไปฟ้องร้องใคร
อ่ามี
นี่
แต่มันมีไอ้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 ริ้วล้อไง
ฮะ
ไอ้ริ้วล้อเนี่ยละคุณนะคนเสื้อแดงกันมาหาจ้อง
อ๋อไอ้นั่นไอ้นั่นอย่าไปให้
ไอ้นั่นนะไอ้ไอ้ไอ้ริ้วล้อเนี่ยละคุณจากคนเสื้อแดงเนรคุณจากฝ่ายซีกประชาธิปไตยแล้วก็ไปนั่งซูฮกอยู่กับใต้อุ้งตีนเผด็จการเนี่ย
อันนั้นพูดถึงอีกคนหนึ่งแต่พูดถึงในตัวของคุณประยุทธ์เนี่ยนะทำไมคุณไม่มีสปิริตพอถูกป่ะว่าเขาเนี่ยไม่เคยฟ้องใครเหมือนกันใครจะวิจารณ์ใครจะอะไรเนี่ยเออโอเคว่าไปแต่เนี่ยคุณกลับมาฟ้องประชาชนกลับมาทั้งที่คุณบอกคุณเนี่ยทนมาหกปี
เออ อืม
ในหกปีเนี่ยเขาก็เลยมีการตั้งคำถามกลับไปว่าอ๋อไอ้ที่มาฟ้องเพราะว่าได้เป็นกรรมาธิการตำรวจแล้วถึงได้กลับมาฟ้องแต่ยังไม่เป็นกรรมาธิการตำรวจก็ยังไม่ฟ้องและที่สำคัญตอนนั้นเนี่ยนะที่อะไรนะ
อืม
ตอนนั้นกำลังจะได้อุตส่าห์ไปสมัครแล้วนะอยู่ในกรมตำรวจเนี่ยจะเป็นว่าที่แล้วเชียวนะ
ร้อยตีเนี่ยนะหนึ่งเก้าหนึ่งไงนะ
เอ อ เออ
ถ้าไม่โดนสกัดกันก่อนนะแล้วมันเหมาะสมไหม
แล้ววันนี้
ที่อย่างนี้ไม่ได้แต่ที่อย่างนี้ให้มานั่งกรรมาธิการตำรวจ
ฮะ
เอาผมฝากนะผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าที่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติกันท่านยอมแบบนี้แหละฮะกับคนที่เคยด่าว่าแบบนี้
เออพี่ชัด
ทำเสียหายกับสำนักงานตำรวจแล้วก็ดันมามานั่งได้ตั้งไปยังตีนตะเบะได้เลยฮะ
เออ
อย่างนี้มันมันมันก็หมดนะฮะ ศักดิ์ศรีอยู่ตรงไหนกันล่ะฮะ
นี่เมื่อวันศุกร์นะเมื่อวันศุกร์นี้เนี่ยเชื่อไหมพี่ชัดเมื่อวันศุกร์เนี้ยนางไปนางไปอะไรนะไปตู้ปันสุขนะโอ้ยตำรวจตำรวจ
ทำไมฮะไม่เกี่ยวอะไร
มาแสดงความยินดีมายืนตะเบะนาง
มันเรื่องอะไรฮะการมาธิการก็คือการมาธิการแล้วไงฮะ
มารับ มารับมารับนางแบบแบบ
เอาอกเอาใจกันจะไปกลัวจะไม่ได้ขึ้นงั้นไง
คน คน คนในสำนักงานตำรวจนะเอาภาพนางมาโพสต์ แล้วภาพที่นางโพสต์นะ อ่ามีคนในสำนักงานตำรวจจำรองต่อได้ไหม
ลองต่อคือใคร
รองต่อเนี่ย
อ๋อ
เอ่อ
จำได้แล้วเรื่องเกี่ยวกับผ้าอ่าคุยเรื่องแมสใช่ไหมลองต่อที่คุยเรื่องหน้ากากอนามัย
น่าจะ น่าจะใช่
อ่าจำได้
ลองต่อเอาภาพมาโพสต์แม่ดันเป็นภาพอะไรรู้ไหมคนที่เป็นผู้ติดตามใส่ชุดครึ่งท่อนนะน่าจะเป็นคนติดตามเนี่ยนางนางนะ
อ่า
ทำไมรู้ป่ะยืนถ่างขาอ้าซ่าเลย
ทำเหมือนเครื่องบินจะลง
ใช่
แล้วคนนี้ยืนกับตะเบะคนนี้ตะเบะเขา
เออ เออ
เพราะเขาเนี่ยแหละเป็นคนทำให้
อ่า
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเปลี่ยนชื่อใหม่เปลี่ยนเปลี่ยนป้ายใหม่
เออ เออ
ถูกป่ะผมพูดถูกป่ะ
ทีนี้ ลองต่อเนี่ยก็อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาภาพมาลงเนี่ยแต่ยุ้ยก็เลยมีความรู้สักว่า คนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ต้องเปลี่ยนป้ายใหม่เลยนะคราวนั้นที่ ที่ชัตดาวน์กรุงเทพมาเปลี่ยนป้ายใหม่หมดเลย
ก็ไม่ได้ว่าคิด ไม่ได้คิดไม่ได้คิดบวกกับนางเหมือนกันนะแล้วนางไม่อายเหรอจะมาเป็นสำนักงานเออจะมาเป็นกรรมาธิการตำรวจแห่งชาติแต่ภาพที่นางเนี่ย
อืม
เออเคยพานี่นี่นี่พี่ชัดภาพนี้ภาพนี้
เออนี่อ่ะนี่แหละนี่แหละที่ไหนเนี่ยที่สอนอไหน
โอ้ขอบคุณมากเลย
สอนอไหนเนี่ย ฮะ บางแคเหรอ
บางนาบางแค
บางแพ
อ๋อบางนา
บางนาอ๋อบางนา
นี่ภาพนี้ภาพนี้ลองต่อคนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นคนเอามาลงแล้วบอกว่าไงป้าโอ้โห นี่นะฮะมีตำรวจตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยมารอรับตันจิตรพัฒน์เพราะว่านางเนี่ยไปไปเพื่ออะไรไหมไปเกี่ยวกับเรื่องของตู้ปันสุขอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละเออโอ้โหนี่
อื ม
และไอ้คนที่ยืนตรงกลางเนี่ยนะเขาโพสต์บอกว่าไงรู้ป่ะ
<laughs> เอาลูกเอ้ย เออ
เป็นคนที่ติดตามนาง
เออ
เขาบอกจะเป็นตำรวจด้วยหรือเปล่า
ไม่คนนี้เขายืนอะไรเนี่ยจะกั้นให้เครื่องบินลงเหรอ
ไม่ แล้วไอ้คนที่มันยืนกลางขาเนี่ยคนที่เป็นรองต่อเนี่ยเข้าไปโพสต์คอมเมนต์เนี่ยพูดโพสต์ว่าไงรู้ไหม
เออเป็น อ่า
บอกว่าน่าจะเอาไปทำลงไอ้ทำลงวินัย
เออ
ยืนแบบเนี้ย
ใช่
ทีนี้คำว่า
มันมีเหรอว่ายืนอย่างนั้น
ใคำว่าต้ายุ้ยทีแรกเนี่ยก็ยังก็ยังนั่งนึกในใจนะว่าเอ๊ะไอคนที่ยืนขาถ่างคนนี้เนี่ยนะ
อืม
ถ้าเขาบอกว่าไปทำรงวินัยนั่นก็แสดงว่าตัวจะต้องเป็นตำรวจสิ
เอาได้ดิ
ถูกไหมเอ
อ่า
อ
เพราะเดี๋ยวนี้เขาไปกันเป็นสกอตแลนด์ยาร์ดกันหมดแล้วแต่งนอกเครื่องแบบกัน
และคน คนที่ยืนเออยืนตรงเป๊ะเลยเนี่ย ตำรวจทั้งนั้นเลย
เออแล้ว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 คนขวามือนี่เป็นตำรวจแบบยืนตรงเลยเนี่ยเป็นกรรมาธิการ
เออ
โอ้สุดยอดนะ
โอ้โห
เอาไปยืนตกลงตำแหน่งกรรมาธิการนี่ใหญ่นะ
โอ้โห
ผู้กำกับต้องไปยืนตะเบะนะ
โอ้โห
สุดยอดงวดนี้ขึ้นนายพล
อ่า
แน่นอน
อ่า
เออเอากับเขาสิ
นะ เออ
โอ้บ้านเราเป็นไปได้นะเว้ยเฮ้ย
นะ เออเอา
นะครับอย่าไปแข่งนะแข่งบุญแข่งวาสนาไม่ได้นะแค่มาทำตู้อย่างนี้นะฮะโอ้เป็นเรื่องเวลาไปยืนตะเบะกันผมบอกเอาเลยครับสร้างภาพกันเข้าไป
อ่า อ่า อ่า
นะครับตอนที่ตำรวจเตะระเบิดตอนนี้ท่านนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้ถ้าไม่เตะก็ตายกันทั้งวงอ่ะ
อืม โอ้นี่เขาบอกว่าไปต้อนรับอย่างเอิกกะโหลกเลยนะ
เออเอากันเลยครับเต็มเต็ม
และ และอีกคนที่ยืนทาง
จัดกันไป
คนอีกคนที่ยืนทางขานี่แม่มันยืนซะเต็มที่
ทั้งหมดแถวตรงแต่ตัวเองขาถ่างเนื่องจากขาโกงฮะขายันใหญ่
เออ นี่ ส่วนคนที่ยืนเนี่ยนะใส่ใส่เอ่อกางเกงสีดำนั่นน่ะยืนถ่างขาถ้าเต็มที่แต่คนอื่นนี่ยืนเป๊ะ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 ที่อยู่ในชุดน่ะ
อืม
นะที่อยู่ในชุดข้าราชการตำรวจนี่ยืนเป๊ะเลยนะแต่คนที่แต่คนที่ใส่เสื้อเหลืองกางเกงดำนี่แหม
แต่ แต่ผมว่ามันไม่น่านะยุคนี้กับคำว่ากรรมาธิการกรรมาธิการเนี่ยมายืนอย่างนี้ไปกันได้ทุกที่แล้วไปทำแบบนี้ผมว่ามันไม่ใช่แล้วนะ
ค่ะ
มันมันก็เรียกว่าทำรงวินัยกันอย่างที่บอกรองตอบพูดอย่างนี้ผิดนะเพราะว่าเขาเป็นคนธรรมดานะสสเนี่ยก็คือคนธรรมดาตัวแทนประชาชน
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ใหญ่โตกับตำรวจนะ
อืม
ถึงจะเป็นกรรมาธิการตำรวจหรืออะไรก็แล้วแต่
กรรมาธิการตำรวจนี่ก็คือเป็นเป็นเป็นหน่วยงานที่
คือก็ไม่ใช่คนที่ใหญ่โตโมโหลานนะ
เป็นหน่วยงานที่ร้องทุกข์เกี่ยวกับเรื่องของตำรวจไปฟ้องเขาได้ใช่ไหมเออ
เออแต่นี่มาเดินกลางไปกลางมาแล้วไปทำแบบนี้แล้วท่านจะยอมมันได้ยังไงวะ
อืม
คนนี้แล้วคนนี้อยู่ไหนที่เตะระเบิด
<laughs>
ภาพอย่างนี้ยังอยู่ติดตาผมนะที่ระเบิดมันติดกับโล่อะ
อืม
โอ้มาถึงปั๊บพอสลัดตกปั๊บคนนี้อยู่แถวหลังวิ่งมาเตะระเบิดตุ้มก็รองเท้านี่หลุดทั้งโยงผมนึกว่าขาตอนนั้นทำข่าวอยู่นึกว่าขาขาด
อืม
โอ้ผมบอกเลยฮะ แล้วตำรวจโดนยิงเข้าที่หัวอีก ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ผมยังไปงานศพเลย
ในช่วงนั้นเป็นช่วงกปปสใช่ไหม
ใช่
อืม
ผมยังไปงานศพไปมอบเงินด้วย
อืม
ผมบอกให้เลย ผมบอกเลยอย่างเงี้ยวีรกรรมอย่างเงี้ยท่านต้องดูดิครับ
อ๋อ ตันเนี่ยคนนี้เนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบกุมภาที่ผ่านมาของปีนี้เนี่ยคือเรื่องของเรื่องที่นางได้มาเป็นกรรมาธิการตำรวจก็เพราะอะไรรู้ไหมคือคุณชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์เนี่ยซึ่งเป็นสสพลังประชารัฐเขาลาออกจากกรรมาธิการของตำรวจ
อืม
เขาก็เลยให้ตันเนี่ยมาแทนเขาบอกมีการโหวตกันในสภาและเขาบอกว่าตันเนี่ยเหมาะสมมาก
โอ้โห
แต่สังคมตอนนั้นเนี่ยเขากล่นถามกันว่า เฮ้ย มันเป็นตำแหน่งต่างตอบแทนหรือเปล่าแล้วว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตันเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าไปสมัครตำแหน่งอะไรก็ไม่รู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของในตำรวจนี่แหละในตำรวจแล้วก็โดนสังคมโลกโซเชียลเนี่ยนะคะเขาถล่ม
เข้าหนึ่งเก้าหนึ่งครับไปอยู่หนึ่งเก้าหนึ่ง
เออเขาถล่มถล่มนางก็เลยบอกว่าถ้างั้นน่ะนางก็ขอสละสิทธิ์แต่จริงๆแล้วคือนางก็คือถอนยวงออกจนกระทั่งวันนี้ชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์สสของพลังประชารัฐลาออกเขาก็เลยมีการโหวตให้ตันเนี่ยเข้ามาแทนเพราะฉะนั้นพอตันยังอยู่เข้ายังอยู่เนี่ยสังคมออนไลน์เขายังไม่ลืมภาพที่ตันเนี่ยนะเขาบอกว่าที่เป็นตามเป็นข่าวนะเขายังไม่ลืมที่ตันเนี่ยพากลุ่มกปปสเนี่ยไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็กลุ่มกปปสในช่วงนั้นเนี่ยก็ไปยกเท้าใส่ป้ายตำรวจไปยืนเหมือนทำท่าฉี่ไปยืนอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไปเอาตัวหนังสือไปทำลายป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติคนคนนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่มของปปสทำในลักษณะแบบนี้เนี่ยและให้เขามาเป็นสำนักอ่ามาเป็นกรรมาธิการตำรวจเขาบอกว่าความเหมาะสม
จะ มันไม่เหมาะอยู่แล้ว
มันมีเหรอ
อีกชุดหนึ่งบุกไปบชนตอนนั้นใครอยู่พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างจำได้ไหม
เออ อ่า
ที่ใส่กับตำรวจบชน
อ่า
นกหวีด เห็นไหม
หรือว่าตันก็ไปชุดนั้นด้วย
อาการบ้านนั้นแหละ แต่ตอนตอนท่านผบชนนะพลตำรวจโทคำรณวิทย์ต้องเอ่ยนามนั่นแล้วก็ไม่ยอม
ตันไปไหมชุดนั้นน่ะ อ่า
มาปิดไม่ยอมแต่ถ้ามาคุยคุยได้
เออ
แต่ถ้าใส่ก็ใส่กันเอาดิ
อืม
นี่ฮะมัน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 มีหลักฐานกันครบมันลืมไปแล้วเหรอ และสุดท้ายมาทำอย่างนี้เนี่ย บัวแล้งน้ำอะผมบอกให้อย่างนี้เขาเรียกบัวแล้งน้ำ
บอกให้เลยนะพี่ชัดเชื่อไหมว่าเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆหรอกสังคมออนไลน์เขาต้องเขาต้องขุดมาอีก
โธ่ และยิ่งมายืนอย่างนี้
อืม
ผมถามท่านเป็นผู้กำกับเนี่ยท่านให้เด็กรุ่นลูกเนี่ยมายืนแล้วท่านไปยืนตะเบะเขาในฐานะ เป็นแค่กรรมาธิการตำรวจ
โอ้โหแล้วเป็นคนที่โลกสังสังคมออนไลน์เขาขุดภาพมาว่า
แล้วในสังคมของศรีกากีของท่านเนี่ยเขาประนามอยู่เนี่ย
<laughs>
ผมถามมามันอะไรกันเนี่ย
อืม
แล้วถ้าขนโบเดินไปเนี่ยท่านจะยืนตะเบะผมแบบนี้ไหม
อ่า
อ้าว ปะโททำไมอย่างนี้ล่ะกันล่ะครับนี่ละเหลื่อมล้ำ บอกเลย
อ่ะ